สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ โอ้เสียงเศษปูนกระทบกับกระบะ ไอเราก็นึกว่า รื้อแค่ 4-5 ท่อน มันไม่ใช่แล้วครับ รื้อยาวเลย เดี๋ยวให้ดูเอาเศษปูนก่อน สถานที่ก็คับแคบซะเหลือเกิน ทั้งต้นไม้ทั้งชายคาบ้านครับ โอ้ เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังว่า ทำไมท่อมันถึงได้แตก ทำไมถึงได้วางใหม่ฮะ โอ้โหหัวหน้าเบาๆเบาๆ มันปูนนะไม่ใช่ดิน ครับแคบหน่อยครับครับแคบหน่อยแต่ก็อาศัยว่า ยังคงสวิงไปด้านหลังได้อยู่ ท่อแตกหมดเลยนะครับ แตกยาวเลยอะ วางลงไปก็ประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรได้ครับประมาณท่อเนี่ย ทำอะไรอะ แตกหมดเลยไอ้นั่นก็ท่อต่อไปที่กำลังจะงัดก็ร้าวนะ อย่าซูมไม่เห็นก่อนเนี่ย มีรอยร้าวไว้แล้วนะ เจ้าของเขามุดลงไปดูเลยนะ เขาเห็นท่อเขาแตกหลายใบ หลายอันครับก็เลยทำการรื้อออกใหม่หมดวางใหม่ฮะ โอ้ โอ้ เอาฟันมุงขีสับเศษปูนเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้ย ดีนะมันไม่ใช่หินมันแค่เป็นแค่เศษปูน แค่ท่อ เอาฟันมุงกีสับลงเลยฮะ อ่ะทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อที่เวลา ยกดัม จะได้ไม่ติดฝาท้ายฮะ เบาๆเว้ยรูดเบาๆเบาๆ ไอ้โอ้ยเนาะโอ้ยโหดอีกแล้ว ไอ้ท่อนะผมไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ผมกลัวชายคาบ้านเขา เก็บให้หมด หกล้อก็เอามาแค่คันเดียวนะครับ เอามาหลายคันมันก็ติดขัด วิ่งใกล้ๆครับเอาไปเท อ้าวสับเข้าไป ให้มันแตกไปเลย ในเมื่อไม่ได้ใช้แล้ว เห็นท่อไหมฮะ ใช้เหล็กไม่กี่เส้นเองนะ เหล็กเส้นเล็กๆเองครับ นี่นะครับ สาเหตุที่ท่อมันแตกคือ1ท่อไม่ได้มาตรฐานครับท่อยางบาง ไม่มีเสริมเหล็กเสริมเหล็กอยู่แต่เสริมเหล็กเส้นเล็กๆครับ2ดินมันทรุด ก็เลยทำให้ท่อ แตก เลยต้องรื้อใหม่อ่ะนี่ ไอ้ผมก็งงว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมมันถึงได้แตกได้ท่อ ก็ยังใหม่อยู่ รถหนักก็ไม่เคยเหยียบผ่านมีแต่ปิกอัพครับกับมอไซค์ที่เข้ามาครับ เข้ามาที่ในนี้ มันแตกได้ไงผมก็งงถามหัวหน้าหัวหน้าบอกว่าที่มันแตกเพราะว่าท่อใช้ท่อยางบางราคาถูก2ดินมันทรุด มันก็เลยทำให้ท่อมันแตกครับได้รื้อใหม่หมด นี่ เดี๋ยวผมพาดูนี่ก่อนนี่ ที่ทำมาแล้วเมื่อวานนี้นี่เมื่อวานตอนที่ผมมาอยู่ช่วงปลายๆเนาะ ก็งงอยู่เอ๊ะทำไมมันท่อมันแตกได้ โอ้ขุดตรงดีแท้หัวหน้า ตรงดิ่งเลย ดีกำแพงไม่พังไง อย่าไปชิดกำแพงมากนะ วันนี้ก็น่าจะจบนะ จบในการขุดท่อครับ แต่ยังไม่จบเรื่องงาน เหลือวางท่ออีก เหลือต้องเอาดินมากบกลับคืนอีกฮะ นี่ไอ้ตรงไหนที่มีที่วางได้ก็วางดินครับตรงไหนวางไม่ได้ก็เอาไปเทไว้ใกล้ๆแหละตรงที่เจ้าของอยู่ใกล้ๆครับไม่ถึง100 เมตร พวกดินฮะตรงไหนวางได้ก็วาง เพราะว่าจะต้องเอามากบคืนเหมือนเดิมใส่ท่อเหมือนเดิมครับกบคืนเหมือนเดิม เดี๋ยวเข้าไปคุยกับหัวหน้าแป๊บ ท่อนี่มันแตกหมดเลยไหม
เตะหมดเลย
ทำไมมันถึงได้แตก
มันสุด ท่อ
มันซุด
ไม่ใช่ท่ออัดแรงไงท่อธรรมดา
อ๋อไม่ใช่ท่ออัดแรงท่อบางๆเห็นเหล็กเส้นนิดเส้นนิดเดียว
มันดินมันซุดนี่มันเบนท่อมันเบน ท่อมันเบนเตะหมดเลย
แตกหมดเลย ไอ้นี่เขาต้องเทลีนไหมเนี่ย
ที่
เทลีนแล้วก็วางท่อใหม่ บริษัทก็ได้ขายท่ออีก โอ้โหได้2ต่อเลย บริษัทก็ได้ขายท่อรถแม็คโครก็ได้งานทำ
หกล้อก็ได้วิ่งดิน
หกล้อก็ได้วิ่งดิน
ทั้งเข้าทั้งออก
เอาให้เต็มที่เลย และใครจะเป็นคนวางให้ล่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ก็ วางเอง
แต่จะให้เขามาเทลีนก่อนใช่ไหม
ใช่ เทดินเสร็จก็เอาท่อมาวางเสร็จเอ้ย วางทีละห้าท่อนแล้วก็กบ
กบแล้วก็ไปเรื่อยเอา
ไปเรื่อย แม็คโครต้องสองตัวอยู่กอดินตัวหนึ่ง
ต้องใช้แม็คโคร2ตัวเลย อ่ะมาแล้วครับ ซอยยิกซอยยิกครับคันเดียวเจ้าเหลืองอาราม บอกว่าวันนี้ งานงัดท่อขึ้นอ่ะเสร็จแน่นอน แล้วเสร็จแล้วก็จะไปทำงานที่อื่นรอก่อน รอให้เขามาเท ลีนก่อนครับเทพื้นคอนกรีตก่อนแล้วก็วางท่อหลังจากนั้นค่อยมาใส่ให้เขา โอ้งานนี้ ได้หมดเลย บริษัทขายวัสดุก่อสร้างก็ได้ขายท่อ แม็คโครก็ได้งานทำหกล้อก็ได้วิ่งดิน โอ้โห ได้ฟังหัวหน้าโจ้ยกูแล้วเนาะบอกแล้วนะว่า สาเหตุที่ท่อมันพังเพราะอะไรฮะ รู้กันแล้วฮะ นี่ฮะเสีย2ต่อเลยฮะ หมดไปเท่าไหร่ครับ นี่ต้องกลับมาแก้อีกรอบหนึ่ง โอ้โหท่อก็ไม่รู้กี่ท่อนเลยนะ ผมว่า ยาหมดเนี่ย ประมาณ 40-50 ท่อนได้มั้ง ท่อนะ เป็นเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของมาตรฐานเลยอะอยู่ประมาณแถวบ้านผมขายอยู่ที่ 1,150 บาท คูณไป50 ท่อน ค่าแม็คโครค่า เทอีกโอ้ยหมดเยอะหมดเยอะ นี่นะครับ ใช้ของถูก ต้องกลับมาแก้อีกรอบหนึ่ง ท่อแทบจะไม่มีเหล็กเลยนะ เหล็กนิดเดียว เส้นนิดเดียวฮะ เส้นยังกระเท่าเล็กก็ตะเกียบอีกพูดง่ายๆท่อนะที่แตกนะใช้เหล็ก เล็กกว่าตะเกียบอีกแล้วไม่ใช้ไม่กี่เส้นนะ โอ้หัวหน้านี่ขุด ได้ตรงมากเลยนะ เฮ้ ได้ตรงดีฮะ แซะด้านข้างก่อนนะ ดีนะที่ว่ารั้วไม่พังมา ขุดสัก ประมาณห่างจาก รั้วที่30 เซนได้มั้ง ดีไม่ถล่มมาครับดินยังแข็งอยู่ เวลาเอาบุ้งกีสับ ท่อลงนี่โอ้โห ผมเนี่ยเสียวแทนเลยอะ ปังปังปัง อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ยต่อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะไปทำงานที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปติดตามอีกครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ